กับสบายดีเรพ่อแมเพี่ปนอกพวดสุขุสุขุนไป่ังองเนาะวันนี้ก็จะเดินทางเข้าไปหาทางเอเดียวด้วยใน่น้ังเลยา่บ่บอกับบ่ซาดิคุตุ้งพรอีทคือเก้า่ป้องเนาะวันนี้ก็มากับบ่เซียนไนดองเลยมาบ่เซียนคือเก้าเนาะ่ป้ังเลยสบายดีเลยสวาดีเนาะบ่เซียนไปดองเลยสบายดีไป้ังเนาะไปร่างมุงหน้าเป็นไปไป้องเลยโดยโดยเอ็ยนตปัญญาเป็นควันมาได้ไปตะลุนเลยจังมุ่นพูดนนี่วันนึงเนาะันึงเนาะบ่เซียนเนาะเดิไปเมืองควันมา ว่าน yeah, right. okay. yeah, no? ja, no. no? no? ี่เห็นเป็นวักต้นใม่ไรบ้างเนี่ยป้านึ่งนอเปอรเซ็นลูกกัวยู่ไม่นี่ไงชิบักอีกะยอกมืนจากเนื้อเปอร์เซ็นเนาะโดยโทางเว้งไปเลยเอาไปหอยกอนโดยไปยิไปยามท่านสาเตลพินสาเตลเนอะโดยาเตลเตลโดยโดยเนอะโดยไปโดยเนาะไป้ร่มกันได้พี่น้องเลยมอนมอมอนบอนเนาะโดยโดยมาแบนี้กั ผุดขุ่นเล่ผู้ใดเนาะบาทนี่ผักนี่เปิดไปอ๋อเบียกขี่นีเย่เบียกขี่บอนี่เฮ้เบียกขีนี่อ๋อโดยสบายดีเด้อโดยโดยกินยังนะนะกินยังนะมะขามชีมืองน่องเตียวจะเฮ็ดปิดตะเซียบเท่บออยู่ลำลายนลำคอยไปดีโดยโดยเนาะเอาเลยเลยคอยบ่คอยถือปายในแล้วก็ครับครับอันนี้นะมะขามนะ มันเนาะวงว่าวงวาอ้นั่นนี่ะเเนาะทำก่อนแล้วโดยโดยเนาะพอดีจะวงไข่เลยวันีเเป็นไอข่แน่แล้วว่าเศร้าแล้วว่าเศคักแล้วว่าไข่เนเนาะยังกินอยู่พี่นองเลยเอ้อ ไปเจ้ไปถามทางสาวเตียวคือว่าเออเตียวเด้พี่้องเหมเปนอยู่หนึ่งเข่าหนึ่งเข่าเราเรายางไูนเรายางไปนอ้อาเปนเนาะเอาสบายดีดูสบายดีเนาะทางด่มเนาะอ๋อเล่บ้านนี้ของน้ำสีเขียวเออป่าไม้เนาะยุม่านเะอมันกะมีครบแล้วเนาะ ยังขับปลาเขียวขึ้กันบ่ีเคียว้ยเวน้กยพยงไเด้นาะพวังไงปลาไม่ลายเหยุ่งกับลายพี่เราไงถามไทยทั้งสาวเตวหรือว่าเออตเลยพี่น้องยตอนนี้เนาะอมเกอาคือว่าสิบบรอดิีงลงมาอ๋อมันจลงมาทับัถูกน้อยนี้บ่ คนก็ไปไปอือดึงจะกคนวัน,นี่นวนันวันหาคนหาคนเกือบวอรอดอนีนะเนาะลมแห้งกว่า <c oughs> ลมแห้งกว่าคนดีด้เกือบเกือบิดบุ๊ดวิทนัเห็นเนาะแสดงว่า ฝุดังเนาะนี่จะมาทางฮอดเฮือนเอ้ยแต้วแล้เด้อพี่น้องเนาะที่ว่ามื่อวานนี้บ่ได้เข้ามาหาทางเอ้ยเพิ่นพี่น้องก็ยอนว่าไปหาทางน้องดาพี่น้องเนาะอ้าวเอ้ยแตอยู่เือนบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมาเห็นแต่เือนเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้ยเพิ่นจนนี้พี่น้องเนาะโอ้สบายดีเด้อเด้อโดยอ๋อมานีกงามเริ่มงามคือเก่าแล้วบาดเป็นดเอ้ยางเาแล้วบ่เาแล้วเนาะอืพี่น้องเนาะ มาวันนี้กับเปก uh co ูเปกตาคูพ hmm, so ี Now, mm ่น้องเลยคูม mm. ีล hmm. right. mm. ังคงลังคาไหมเหดแต่มือได่เอื่อยลังคานี่เหตหนวดเหตหนวดนี่ทางในทางไพ่มาเหดให้ทางทีมงานเนาะอือพี่น้องเลยสั่งจองต่างกะซีอันนี้วอเอื่อยที่บัชิดหม่งขั้วนะอือพี่น้องเลยอันนั้นกะซีเอมบ่าแฟนกตาหน้นกะซีเอมซีวอมันคือมีแค่จักรเพนได้สามเพน พอดีเลยเนาะสามมุมพี่น้องเนาะโดยโดยโอ้โหเพิ่งเดิอไปกันสีแหหงแล้วทอนด้เอฉยๆของน้ำเลยใช่ไของพายมาให้ของบอสเซียงพี่น้องเนาะทั้งบอเซียงเพิ่นได้มาซื้อมาให้พี่น้องเนาะทั้งดอกพวงใหญ่ทั้งบอสเซียงพี่น้องเนาะโดยโดยอ๋อวันนี้ก็บ้านเมื่อนั้นปลาชีสีมากยังเห็นทางอยู่พี่น้องเลย

มาลุยงานต่อเนาะทำอะไรพี่น้องเลยโดยโดยโดยไปเรื่องนึกเลยตัดอะไรวาน,นี่นะขอาจากตัดเลยวะ <c ười> ตัดหุม่มโรงงานเอาบ่ดึงอยู่วะเอ้ไม่ได้ดึงบ่ดึงเอาได้เนาะคือมีเกล็ดซิโบลอดเอา้าคือว่ซิโบลอดตียงลงมาสิอ,อ๋ <c ười> <c ười> อมันจะลงมาทับมัน,ถ,นถูกน้อยอันนี้บ่ <c ười> โอาแช่ใปคนก็ไปไปคนอือดึงจะกคนวันนี้นวนัวนหาคนหาคนเกือบบอรอดปอไปแล้วเนรลมแห้งกว่าลมแห้งกว่าคนดีดนะเกือบเกือบบุดบุิดล้ะเหรนเนาะแสดงวอรรอดบุ้ดบุดไปแน้วเยตัดพึมบลงเรียกว่านี่เนาะเป็นอย่างเช่นเนลืดลักวอ้อมไปนี่เนาะผ่าทาน บริเทสพัวเพื่อบ่ใคไใครเคืนมันบ่ทั้งเพืนขังเนาะเปอนเป็นอย่างกันกับทั้งเพื่อนขังเป็นเป็นน้องบอกเลยแม่เพื่อนห้องหองใส่บาลานส์อ๋อเป็นวันแดนแม่ก็เลยว่าให้เพื่อนให้ทั้งเพื่อนเลยจ้องดิน โอ้ยดยดินแล้วโอ้ก็ได้พังเสียปูนแล้วเนาะเดานอืมบอนเลยเนาะเอ้กระโดงให้บินเลยครูบินไปไกลให้ตกอยู่หัวครูยังตากไว้เอ้ยนะตากวาตากว่หันได้ว่าได้ว่าเป็นปิ้ววอตากไว้หันอืมพัดข่าวพันยังว หลักซีนกินข่าวแล้วว่า,มาเมื่ไมอไนะอยงอยังยังกินเมื่อไงหลักซีนหลาบซีนโอ้ยเปิดตาแซ่บได้แล้วเนาะอ๋อยังยังกินหรอโอ้ยอิ่มแล้วพอาจะได้กินมาแล้วขอ <c oughs> บใจหลายเลยโดยว่ากินข่าวมาแรกแหละข่าวมา,มาทางทั้งเอื้อยเลยคือยังไงมาเยี่ยมมาเยือนมงเอื้อยเพื่อนบุรีมามือ่อเมื่อวานนะี่ล้เนาะวานนี้บุรีมาข่าวทีข่าวมาทุกมือ่อคือยังไงมาทำดเดห้อนเป็นเพี่นอนเราบูชาผูุ้กคนมาดีทั้งเยือนเรา เลยว่าเอ้ยแตวพี่น้องเยออฟฟิศเนาะเอ้ยแตลมาวันนี้กับแปลกูแปลกตาไหวเนาะพี่น้องเลยตุ่มตม่ำตุ่มต่ำเลยเนะาะเมื่อวานนี้ต่อสงังกษีบึ้มเลยเนาะท่านพอพอเราไปอยู่วันนี้วันนี้ถ้ารู้ตั้งใจเอาเราไปใช้เอาร้านไปลินไปลินเนาะพายล้านไปนเรนะ่นอยู่ในทางใต้คนเนาะโดยนเดินดิ พี่น้องเอ้ยแล้วเฮดเตอร์บ่เพิ่นเฮ็ดแล้วนี่ก็แล้วจักตอนไหแล้วก็ต่อตรงนี้เลยอ๋อได้ก็ต่อตัวนี้เลยอือแค่นี้บาดนี้เนาะเอ้ยเนาะบดนี้เฮ็ดอยู่ให้กินก็สบายบดนี้เนาะมันกว้างในบดนี้ต้องหมดอูดอันที่รับที่นอนบดนี้แค่นี้เฮาบ่มีมาแล้วก็แต่งอยู่แต่งกินอยู่นี่เสบายังนั่นก็นจังบุ่พระใช่เนาะอืสาว่าเฮือน ยุกเนาะได้มือได้มืออไรง้ยมนอะไรบ่เอ้มือได้เลยสิบเอ็ดคำสิบเอ็ดคำหยุกเป็นยังไงสาใกล้สิลุกแล้วเป็นยังไงเนาะกระดิใจทั้งเอือเป็นลายลาย้ลยเนาะทั้งเอือแถวเป็นยังไงจะได้เกลือนไม้เป็นยังไงเนาะสิบเอ็ดคำเนาะเป็นยังไงของน้ำมีเศษมุ้งไดเออร์ของน้ำา ก็ทันหูทนูเนาะถ้าเฮือนเรียกกอนเนาะอรกะชีกันขาก,กันเนาะเรืเนาะ,ะอัด,อดบงามมีก๊อกน้ำอยู่คอ่าออชีเห็ดจังไดยจ้กจะกะอัดชิเป็นางชีไมอยู่แถวนี้บะของน้ำ<อ>ไหนไหนอาเนี๋ยแต่ถ้าเบิ่งเพื่อนกันเนาะว่ามันจะเป็นจังไรเนาะว่าก็ต้องิึงพื้นที่ก่อนพี่น้องเลยยังโบหูในนอน ตอนนี้มันก<ม>็ยัง <erson> <azo Ranger> <critique> เป็นเลินอยู่ก็ยังกล้าเกียวยังบ่ได้เนาะออืพี่ต้องเลยโดยโดยโดยมือนี้ได้มีไผ่ขาวมาในให้เลยมันดูเพิ่มดูเพิ่มซาบุนมันเฮาซาบุนมันเฮาอืมขาวมาตอนเช้าเนาะโดยโดยโดยวันน้มาเจ้งเขาดีปะไมาได้ยามาอยางคี่กันเนาะโดยโดยโดยไอ้บอนี้บอน้อนพี่น้องอะยเพี่จะ ทางทานเพิ่นก็สิมีข่าวดีก็มีก็มาก็มีพี่น้องเนาะอาสิมาซื้อไผก็บ่รู้เด้พี่น้องเอ้ยโดยเนาะนี้ก็มายมมายามทางเอื้อเพิ่นคือเาเอ้อพี่น้อง้มื้อนี้มีหยังมาให้พี่น้อง้มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวอันเรื่องค้างมนี้เอื้อเพิ่นก็ดีแล้วดีซาวงแน่เนาะเอ้เนาะบเนาะอืมํานเด้อเอ้เด้อถ้าสดีก็สิได้ ไปเบียดไปงานต่อทั้งมาเสียเพื่อนพี่น้องเลยถอยสบายดีเด้อเด้องางดีๆยนะเอ้อเพื่อนพี่น้องเลยไปเชื่อเพื่อนใหม้ละโดยโดยขอบมาเสียนอนลืมเลยได้เพื่อนนี่เออเด้อนะขอบเสียล่เออโดยโดยเนาะทางไหนเนาะเฮ้ยเพี่อนเอาเลยทางเพื่อนเอ้อเพื่อนละไปเสื่อแล้ววันไปเชื่ออยู่เพื่อนใหม่แล้ววันี้เนาะโอ้โหแต่แขกบุ้เกา เนาเอาสําหรับคลิปนี้บ่าวสวัสดีครสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อนะครับเด้อติดขัดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสสพี่น้องเ้เนาะือคําใดว่าบู่บ่ควรบ่แม่นเนาะกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องเบิดสสพี่น้องเ้นะกราบคําว่าสบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบายเด้อแฮงเบิดสสพี่น้องเนาะ